อาบแดดค่ะอาบแดด อาบแดดค่ะอาบแดด อาบแดดเอาวิตามินดีเข้าร่างกายค่ะอาบแดด วิตามินดีเข้าร่างกายค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ อาบแดดหน่อยค่ะมีใครอาบแดดบ้างคะ คุณแม่ต้นเงินกำลังอาบแดดค่ะ แวดล้อมด้วยกำลังใจจากลูกๆนะคะลูกๆสี่ขา มาแล้วค่ะป้าโอปอมาแล้วค่ะ ลูกสาวคนโตบ้านมาแล้ว ปอจะทำอะไรคะปอจะฉี่แน่เลย ส่วนกองแก้วเหรอคะ น้องกองแก้วตื่นแล้วค่ะมาอาบแดดค่ะ คุณต้นเงินอาบแดดนะคะคุณแม่ลูกเจ็ดค่ะ ไม่ใช่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะหนูเป็นคุณแม่เลี้ยงเจ็ด แบบอดอุ่นนะคะ บ้านเราอากาศเย็นแล้วนะคะแม่แม่รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ออกกำลังกายวันละนิดดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆบำรุงร่างกายนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มออกมาเดินเล่น ออกมาเดินเล่นนะคะทำธุระส่วนตัว อันนี้อาบแดดค่ะอาบแดดคุณแม่อาบแดดค่ะ น้องต้นเงินนะคะ อาบแดดวันละนิดจิตแจ่มใส ของแก้วไปแล้วดุกดุยดุกดุยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นับไปแล้ว กินหญ้าค่ะกินหญ้า ถ้าน้องหมากินหญ้านี่คือ ประมาณว่าเขาจะกินแบบเหมือนเป็นยาของเขาอะค่ะเป็นสมุนไพร เขากินแล้วก็เขาจะถ่ายท้องเขาก็จะอ้วกออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้น้องกล่องเงินนะคะกล่องเงินกำลังกินใบตะไคร้ ตกใจตกใจ ไม่ตกใจค่ะไม่ตกใจ เขากินเป็นยานะคะ กินแล้วก็ สัก สักระยะหนึ่งเขาก็จะอ้วกออก เหมือนเป็นการ ระบายท้องอะไรอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยค่ะ เป็นธรรมชาติของ น้องหมานะคะแล้วก็ สัตว์อีกหลายๆประเภทนะคะ คุณป้าไปแล้วคุณป้าไปแล้วไปไหนกันไปไหนกัน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ มาถ่ายเล็กๆน้อยๆให้แม่ๆชมนะนะ แม่ๆนะนะพี่ป้าน้าอาดูความน่ารักของเด็กๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัว น้องต้นเงิน family ด้วยนะคะ ครอบครัวต้นเงิน family ไปถ่ายคุณแม่ แม่ต้นเงิน คุณแม่ต้นเงินมาแล้วค่ะ คุณแม่เลี้ยงเจ็ดหนูเป็นคุณแม่เลี้ยงเจ็ดอุกดุกดุยดุกดุย สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะเพื่อสวัสดีแม่แม่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่เมตตาพวกเรานะคะ ครอบครัวต้นเงิน family ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ